เมื่อไหร่จะได้เดี๋ยวเนี้ย
โอ้มาแล้วไปอีกแล้ว
โลกว่าเนี่ย
นี่ไม่เอามาออกไม้อันยาวนี่เดี๋ยว
ได้อยู่
อุ้ย
ได้
คันมันเล็ก
มีดำด้วยนะ
ที่ตักมันไอ้นี่ด้วยนะมันสั้น
บีด้วย
ตักมันสั้นไงต้องที่ตักยาว
เปิดเบรกเกิน
พี่ดูปลาช่อนแล้ว
อ๋อร้อนแฉะ
หรือว่าจะเป็นยี่สกใหญ่
เฉยเฉย
หัดขึ้นหัดเลยยกขึ้นเลย คันมันอ่อน
เบรกอ่อนเกิน
หัดเท้าไม่ได้
บีแล้ว
เบรกมันอ่อน
ถ่ายคนมันนี่
คนตักแม่งกันร้องโอ้ยแล้วคนอัดแม่งกันร้องโอ้ยแล้วโยนตกน้ำเลยปะ
ถ่ายคน ปลาตัวเองก็ไม่ใช่ ลุ้นกันใหญ่
มัน
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ใช่ไหม ยี่สกเว้ยเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยตักหัวดิ
ใหญ่มาก <laughs> เอาละ
ตักหัวเดี๋ยวก่อน
รู้แล้ว
นะ
ใหญ่มากครับ
ตักไงวะ
<laughs>
เออไงเมื่อกี้มันขึ้นแล้วกูได้ตักข้าวกินแล้ว เย้ หัดเลยแม็ก นะมาเลย
โอ้โห
ไอ้โยไหวเปล่าเฮ้ยเราหัวทิ่มนะ
อุ้ย
อุ้ย
ยี่สกหรือกระโห้
ยี่สก
ยี่สกนะ สกอะไรมันใหญ่ขนาดนี้
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
โอ้ย
เกิน10
เกิน10 โลครับ
เอาปลดแม็กเดี๋ยวปล่อยให้เขา
โอ้
อ๋อต๊อป
เกือบ20ไข่เต็มอ่ะ
ถ่ายรูป
เราชูเลยครับ
อย่าเพิ่งไปจับ
ชูหน่อย
อย่าเพิ่งไปจับ
ล็อกเลย
อุ้มชูหน่อย
เอา
คู่กับคัน
ระวังมันรีบ เอาครีมเอาครีมเดี๋ยวโดนมืออีก
โอ้ยี่สกด้วยเนาะ
ยี่สก
เอาเลย ระวังนะมันดีดนะมึงจับงั้นดีดนะดีดนะมึง อย่าไป
ติดนิดเดียวเอง
เอา
อุ้มดิ
เอาอุ้มถ่าย
ไอ้คนถ่ายคนดึง
จับ
เดี๋ยวได้
คนดึง
หัวมันแม็ก
มีรางวัลนะป้าให้รางวัล กินไม่ได้หรอก
แม็กจับ
เออ
จับแบบเดียวนี้
เอาเบ็ดออกไปก่อน
สองมือ
เอ้ยเบ็ดออกไปก่อนแม็กอะโอ้ยระวังเลยพี่โยระวังเสียว
จับเนี่ยจับเนี่ย
อุ้มถ่ายดิอุ้มถ่ายดิ
เอาเว้ย ไม่จับก็ได้เจ็บจับนะเว้ย
เออ
เอายกสวยเฮ้ยมันหนักมันหนักระวังเหยียบคอมเมนต์ สวยเว้ยสวย โอ้ย หนักนี่มือสั่นเลยหนัก เมื่อย